สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงฝนทิพย์ นยนานนท์ เป็นกุมารแพทย์เฉพาะทางดูแลทารกแรกเกิดค่ะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เบื้องต้นกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ในการดูแลทารกแรกเกิดเมื่อกลับถึงบ้านค่ะ โดยปกติทารกแรกเกิดใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอน เฉลี่ยวันละ 16-20 ชั่วโมงต่อวัน ควรให้ความสำคัญกับการนอนเพื่อสุขภาพที่ดีของทารก ควรเลือกที่นอนที่ไม่แข็งหรือนิ่มจนเกินไป ไม่ควรมีสิ่งของที่ไม่จำเป็น เช่น หมอนข้าง หรือของเล่นบนที่นอน ควรจัดที่นอนของทารกให้แยกกับที่นอนคุณพ่อคุณแม่ ไม่จับทารกนอนคว่ำป้องกันภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจค่ะ เมื่อทารกนอนเต็มอิ่มแล้ว ทารกจะตื่นทุก 2-3 ชั่วโมง เพื่อมากินนม หากคุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าทารกนอนนานกว่า 3 ชั่วโมง ควรจะปลุกมาให้กินนม เพื่อให้น้ำหนักทารกขึ้นตามเกณฑ์อายุนะคะ ในช่วง 6 เดือนแรก นมแม่จะมีสารอาหารที่มีประโยชน์กับทารกมากที่สุด คุณแม่ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 3 ลิตร รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และปั๊มนมตามรอบเพื่อเป็นการกระตุ้นน้ำนมนะคะ ส่วนคุณพ่อสามารถช่วยจับเรอ จับท่านอนหัวสูงหลังกินนม เพื่อป้องกันภาวะกรดไหลย้อน และอาการท้องอืดของทารกได้ค่ะ หลังจากกินนมแล้วควรใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว เช็ดบริเวณลิ้น กระพุ้งแก้ม และเหงือกอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เพื่อป้องกันการติดเชื้อราในช่องปากนะคะ เมื่อทารกกินนมเพียงพอ ก็จะปัสสาวะอย่างน้อยวันละ 6 ครั้ง อุจจาระอย่างน้อยวันละ 3 ครั้ง โดยในช่วง 1-2 วันแรก อุจจาระจะเป็นสีขี้เทา และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองตามมา ซึ่งหากทารกกินนมดี และขับถ่ายดี ก็จะช่วยป้องกันภาวะตัวเหลืองได้ด้วยนะคะสำหรับการอาบน้ำในช่วง 1 เดือนแรก หมอขอแนะนำให้อาบวันละ 1 ครั้งก็พอนะคะ โดยใช้น้ำอุ่นสบู่อ่อนๆ ร่วมกับโลชั่นของทารกทาหลังจากอาบน้ำเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวค่ะ และอย่าลืมทำความสะอาดสะดือด้วย 4% คลอเฮกซิดีน จนกว่าสะดือจะหลุดเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ หลังจากอาบน้ำแล้วควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ โดยปรับอุณหภูมิห้องอยู่ที่ 26-27 องศาเซลเซียส และไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือตลอดเวลานะคะ เพื่อให้มือของทารกได้สัมผัสและกระตุ้นพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ค่ะสำหรับการเดินทางหมอยังไม่แนะนำให้ทารกไปในสถานที่ชุมชน เพราะทารกยังมีภูมิคุ้มกันต่ำมีโอกาสได้รับเชื้อโรคได้ง่าย หากจำเป็นต้องเดินทางโดยรถยนต์ หมอแนะนำให้ใช้คาร์ซีทสำหรับทารกนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ และสุดท้ายอย่าลืมมาพบแพทย์ตามนัด เพื่อติดตามพัฒนาการและรับวัคซีน เพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับทารกนะคะ ทารกแรกเกิดแม้จะบอบบาง แต่หากเราเข้าใจและดูแลถูกวิธี ก็จะเติบโตแข็งแรงได้อย่างปลอดภัยค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะเข้ามาปรึกษาแพทย์นะคะ โรงพยาบาล Vibharam Amatanakorn ดูแลด้วยใจ ห่วงใยดุจญาติมิตร